สวัสดีค่ะ ดิฉันสุนันทาจันทร์วิเชียรนะคะ วันนี้มาพร้อมกับคณะครูโรงเรียนบ้านยายลางราชอุทิศค่ะ วันนี้เราจะมาร่วมกันนำเสนอนะคะกิจกรรมที่ส่งเสริมผู้เรียนนะคะ ให้มีทักษะในการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ โดยโรงเรียนของเราเนี่ยมีกระบวนการหลักๆอยู่ สาม กระบวนการก็คือ หนึ่ง กิจกรรมพัฒนาปัญญาภายในค่ะ ด้วยกิจกรรมจิตศึกษานะคะ กิจกรรมการเรียนรู้แบบ พี บี แอล นะคะ แล้วก็กิจกรรมในการพัฒนาครูด้วย พี แอล ซี ค่ะ ค่ะ ท่านผู้อำนวยการนะคะ ได้ร่วมกับคณะครูในการทำ เอ็ม โอ ยู ค่ะ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะคะ แล้วก็เน้นกิจกรรม Active Learning นะคะ ในทุกรายวิชาค่ะ โดยในรายวิชาหลักของเรานะคะ คือรายวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ แล้วก็ภาษาอังกฤษ ภาษาไทยนะคะ จะมีกิจกรรม Active Learning ค่ะ และมีกระบวนการชงเชื่อมใช้ในหน่วยบูรณาการ พี บี แอล ซึ่งเป็นกิจกรรมแบบ Active Learning ค่ะ
การจัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบ Active Learning ระดับปฐมวัย ในหน่วยบูรณาการ พี บี แอล นั้น ครูจะเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยผ่านการเล่นและการลงมือปฏิบัติจริง เพื่อให้เด็กได้รับประสบการณ์ตรงจากกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning เด็กจะจดจำในสิ่งที่ตนเคยได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติ ครูจะปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียนก่อนเริ่มเรียนทุกครั้ง โดยการใช้กระบวนการจิตศึกษา เพื่อให้เด็กได้กำกับสติ จัดกาย จัดใจ มีจิตใจจดจ่อต่อสิ่งที่ได้ลงมือปฏิบัติ ในกระบวนการสอนจะเน้นการใช้คำถามกระตุ้นความคิด การเล่านิทาน การดูคลิปวิดีโอ การตั้งคำถามให้เกิดการสังเกต การสำรวจ จากนั้นจะเชื่อมโยงความคิดระหว่างครูกับนักเรียน โดยการร่วมสนทนาถามตอบเกี่ยวกับเรื่องราวที่ครูสอน เชื่อมโยงเหตุการณ์ต่างๆเข้าด้วยกัน สนทนาถามตอบเพื่อต้องการรู้ว่านักเรียนสามารถบอกถึงวิธีการทำหรือกระบวนการในการลงมือปฏิบัติ และสามารถปฏิบัติได้ทุกขั้นตอน นักเรียนสามารถสรุปบทเรียนและเกิดองค์ความรู้ต่อนักเรียน ดังนั้นจะเห็นได้ว่าการจัดประสบการณ์ระดับปฐมวัยจะใช้การสอนแบบ Active Learning โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ทำให้เด็กปฐมวัยเกิดการเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง มีทักษะการเรียนรู้ มีทักษะการคิดอย่างมีวิจารณญาณ มีความคิดสร้างสรรค์ มีความเข้าใจ มีทักษะการทำงานเป็นทีม มีภาวะผู้นำและเป็นผู้ตามที่ดี มีความรู้ด้านเทคโนโลยี มีทักษะอาชีพ และมีคุณธรรม
ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เราได้เน้นการเลือกสื่อที่เหมาะสมนะคะ อาจจะเป็นสื่อออนไลน์ สื่อ ดี แอล ที วี นะคะ หรือสื่อเสมือนจริงนะคะ ซึ่งอาจจะมีจากเว็บไซต์ภายในประเทศต่างประเทศนะคะ แล้วก็เน้นการลงมือปฏิบัติจริงค่ะ นะทำงานร่วมกันเป็นทีมนะคะ สรุปองค์ความรู้ร่วมกัน สร้างโมเดลต่างๆนะคะ แล้วก็สืบค้นความรู้ร่วมกันค่ะ
กิจกรรม Active Learning ในรายวิชาหลักภาษาไทย ตามที่เราทราบกันดีอยู่แล้วว่า การอ่านการเขียนนั้นเป็นพื้นฐานของการเรียนรู้ในรายวิชาอื่นๆ ดังนั้นทางโรงเรียนของเราจึงพยายามที่จะจัดให้เด็กมีการอ่านออกเขียนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จึงจัดกิจกรรมเสริมต่างๆ เพื่อให้เด็กได้อ่านออกเขียนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กิจกรรมที่จัดอาทิเช่น กิจกรรมการอ่านก่อนกลับบ้านนะคะ เด็กนักเรียนก็จะมาอ่านหนังสือกับคุณครูก่อนกลับบ้านในทุกๆวัน หรือจะเป็นกิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อน ก็คือเด็กที่อ่านหนังสือคล่องก็จะมาช่วยคนที่อ่านหนังสือยังไม่ค่อยคล่อง หรือจะเป็นกิจกรรมผู้ปกครองช่วยคุณครู โดยคุณครูจะมอบหมายให้นักเรียนกลับไปอ่านหนังสือให้กับผู้ปกครองฟังที่บ้าน แล้วผู้ปกครองก็จะเซ็นรับรับรองว่านักเรียนได้อ่านหนังสือที่บ้านจริงๆนะคะนอกจากนี้ในการจัดการจัดการเรียนรู้ในวิชาภาษาไทยของเรา เราพยายามเน้นที่จะให้เป็น Active Learning ให้ได้มากที่สุด เพราะเรามีความเชื่อว่าการเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัตินั้น เด็กจะจำได้ยาวนานกว่าการเรียนรู้โดยฟังคำบรรยายจากครู โดยในบางครั้งนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยไปสืบค้นข้อมูลตามหัวข้อต่างๆเมื่อได้ข้อมูลได้เนื้อหาได้ความรู้มาแล้วก็จะมานำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นำมาถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆในชั้นเรียนได้เข้าใจตรงกันในหัวข้อนั้นๆ และเมื่อมีการจัดการเรียนการสอนจบในแต่ละหัวข้อแต่ละเนื้อเรื่องเราก็จะให้เด็กนะคะสรุปความรู้ออกมาอาจจะเป็นในรูปแบบของแผนผังความคิด เป็นในรูปแบบของ mind mapping ในรูปแบบของการ์ตูนช่อง หรือจะเป็นในรูปแบบของชิ้นงานนะคะ ในชิ้นงานเป็นหนังสือเล่มเล็กเป็นต้นค่ะ
ต่อไปจะเป็นของรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ซึ่งรายวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยเราจะมีการสร้าง pattern ขึ้นมาอยู่ ห้า pattern หลักๆ ในการทำกิจกรรม Active Learning pattern แรกเลยคือการกระตุ้น สอง คือการรับรู้ สาม คือการกรอง สี่ คือการลงมือ และ ห้า คือการใคร่ครวญ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างเลย จากภาพที่เห็นนะคะจะเป็นกิจกรรมของเด็กๆชั้นป สอง นะ เป็นการเอาวิชาคณิตศาสตร์มาประยุกต์ใช้กับวิชาศิลปะ ชื่อกิจกรรมว่า โมเดลเศรษฐกิจพอเพียงจากการวัดนะคะ ทีนี้เราเอากิจกรรมไปเข้าในโครงร่าง pattern เราเลย อันแรกเลยคือการกระตุ้น กระตุ้นโดยการใช้คลิปวิดีโอให้เด็กๆได้ดูก่อน เพื่อเกิดความสนใจในการทำงาน ต่อยอดในการทำงาน พอกระตุ้นเสร็จแล้วเราจะให้เขาได้เกิดการรับรู้ โดยการเปิดอินเทอร์เน็ต จากสื่อสิ่งพิมพ์หรือจากหนังสือเรียนก็ได้ พอรับรู้เสร็จแล้วเราจะให้เขากรองความรู้ออกมาเป็นองค์ความรู้ของตัวเองเล็กๆ พอกรองความรู้เสร็จแล้วทีนี้ในทางวิชาศิลปะ ก่อนที่จะสร้างผลงานจริงเราต้องให้เขาร่างภาพก่อน เพื่อให้เห็นเป็นภาพรวมใหญ่ๆก่อน พอเห็นภาพรวมใหญ่ๆแล้วเราจะให้เขาลงมือทำจริงๆ ทีนี้กิจกรรมนี้เราจะให้เขาจับคู่กันเป็นคู่เป็นกลุ่ม เพื่อฝึกทักษะในการปฏิสัมพันธ์กันในทีมนะคะ พอทำงานเสร็จแล้วก็จะเกิดการใคร่ครวญ จะให้เขาออกมานำเสนอชิ้นงานของตัวเอง เพื่อบอกความรู้ที่ได้ ปัญหาที่เจอและวิธีการแก้ปัญหา เพื่อนๆจะมีส่วนร่วมในการออกความคิดเห็นนะคะ ส่วนคุณครูจะเป็นคนคอยขมวดความรู้ทั้งหมด แล้วก็สรุปความรู้ให้เด็กๆได้ฟังอีกทีหนึ่ง
โรงเรียนบ้านไดรังราษฎร์อุทิศ มีการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษดังนี้ หนึ่ง การนำเข้าสู่บทเรียน ซึ่งจะมีความแตกต่างกันไปตามความเหมาะสมของแต่ละเนื้อหา ซึ่งครูจะใช้การเล่นเกม การดูภาพประกอบ ร้องเพลง หรือเป็นการชมคลิปวิดีโอ ซึ่งเป็นการนำสู่บทเรียน สอง ขั้นตอนการสอนเนื้อหา จะมีการสอนเกี่ยวกับคำศัพท์ การอ่านออกเสียง สะกดคำ การฝึกการถามตอบ และการเขียนโครงสร้างประโยค ซึ่งครูจะมีการผลิตสื่อขึ้นเอง และใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ เพื่อให้นักเรียนได้เกิดความรู้และความเข้าใจมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังมีการให้นักเรียนได้ทำงานเป็นคู่ หรือเป็นกลุ่ม โดยการให้ทำใบงานหรือเป็นชิ้นงาน สาม นักเรียนจะนำเสนอผลงานของคู่หรือของกลุ่มของตนเอง ให้เพื่อนในชั้นเรียนเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน หลังจากนั้นครูและนักเรียนจะช่วยกันสรุปเนื้อหาที่ได้ตอนท้ายชั่วโมง
กิจกรรม Active Learning นะคะ ในหน่วยบูรณาการ พี บี แอล นะคะ ประกอบไปด้วย สาม ขั้นตอนหลักค่ะ คือ หนึ่ง ชง สอง เชื่อม สาม ใช้นะคะ กระบวนการชงนะคะ ก็คือให้เด็กได้ปะทะกับปัญหาสิ่งสิ่งแวดล้อมรอบตัวนะคะ อาจจะเป็นปัญหาที่เด็กพบขึ้นมาเองนะคะ ปัญหาที่ครูมอบหมายให้นะคะ จากนั้นเด็กก็จะเข้าสู่ขั้นตอนเชื่อม ก็คือเด็กต้องไปค้นคว้าหาความรู้เพื่อให้เชื่อมกับประสบการณ์เดิมของตนเองนะคะ แล้วเอาไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆ เป็นการเชื่อมกับเพื่อนๆนะคะ แล้วเด็กก็จะได้ออกมาเป็นองค์ความรู้ของตนเองนะคะ องค์ความรู้ที่ได้ก็จะเข้าสู่กระบวนการใช้ค่ะ ใช้ในการทำชิ้นงานต่างๆ ใช้ในการทำสิ่งประดิษฐ์ สร้างวิธีการใหม่ๆขึ้นมานะคะ อันนี้เป็นการ Active Learning ในหน่วยบูรณาการ พี บี แอล ของเราค่ะ
การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิด สิบเก้า หนึ่ง ทางโรงเรียนบ้านไดรังราษฎร์อุทิศได้จัดการเรียนการสอนแบบ On Hand ในระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงอนุบาล สาม โดยครูและผู้บริหารการศึกษาได้ทำข้อตกลงกับผู้ปกครองในการมารับใบงานสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ผลความประเมินความพึงพอใจพบว่านักเรียนได้ทำใบงานและมารับใบงานร้อยละแปดสิบเปอร์เซ็นต์ สอง โรงเรียนบ้านไดรังราษฎร์อุทิศได้จัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่สามในรูปแบบ Zoom Cloud Meeting และมีการเช็คชื่ออย่างสม่ำเสมอ สื่อที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอน หนึ่ง สื่อ PowerPoint สอง สื่อ YouTube สาม สื่อ ดี แอล ที วี สี่ สื่อ Project สิบสี่ ห้า สื่อแบบฝึกทักษะ และสื่อแบบฝึกทักษะออนไลน์ ในการวัดการประเมินผลของโรงเรียนบ้านไดรังราษฎร์อุทิศใช้หลักการวัดการประเมินผลอย่างหลากหลาย หนึ่ง ใช้แบบฝึกทักษะออนไลน์ สอง ใช้แบบฝึกทักษะต่างๆไม่ว่าจะส่งในกลุ่มไลน์หรือส่งกับครูเป็นการส่วนตัว และ สาม เพื่อประเมินความคืบหน้าและความเข้าใจของนักเรียน ครูได้ใช้การนำเสนอแบบออนไลน์โดยการให้นักเรียนอัดเป็นวิดีโอส่งเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นผ่านทาง YouTube หรือผ่านทาง Facebook ต่างๆ และการวัดการประเมินผลที่ขาดไม่ได้เลยคือการทำแบบทดสอบ โดยคณะครูและผู้บริหารการศึกษาได้ร่วมกันอบรมการจัดทำ Google Form และทำแบบทดสอบผ่าน Google Form และมีการวัดการประเมินผลอย่างต่อเนื่อง
กิจกรรมที่สอง การจัดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยวิธีการที่เหมาะสมกับบริบทของพื้นที่และผู้เรียน ด้านผู้เรียน แนวทางการจัดกิจกรรม โรงเรียนบ้านไดรังราษฎร์อุทิศได้มีการจัดกิจกรรมเปิดบ้านวิชาการ ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้แสดงความก้าวหน้าทางการเรียน เป็นการสื่อสารสิ่งที่ได้เรียนรู้กับผู้อื่นทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน ผลการดำเนินงาน ทำให้นักเรียนได้เกิดกิจกรรมการเรียนรู้ รู้จักการแก้ปัญหา การวางแผนการทำงาน มีกระบวนการคิดตามสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงาน นักเรียนบางคนไม่สามารถแสดงออกทางด้านความคิดของตนเอง กลัวที่จะตอบคำถามเพราะกลัวว่าคำตอบของตนเองจะผิดหรือแปลกกว่าคนอื่น นักเรียนบางคนไม่สามารถตีความหมายจากจุดมุ่งหมายคำถามของครูได้ ด้านครูผู้สอน แนวทางการจัดกิจกรรม ภายในโรงเรียน โรงเรียนบ้านไดรังราษฎร์อุทิศ ได้มีการจัดกิจกรรม พี แอล ซี เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านการจัดการเรียนการสอน โดยนำเสนอความก้าวหน้าหรือปัญหาเพื่อหาแนวทางในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน นำวิธีการจัดการเรียนรู้ที่ดีไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน หรือหาแนวทางในการแก้ปัญหาอย่างเหมาะสมในทุกสัปดาห์ ภายนอกโรงเรียน โรงเรียนบ้านไดรังราษฎร์อุทิศ ได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้วิธีการจัดการเรียนการสอนกับครูในเครือข่ายตลาดหลักทรัพย์ เพื่อเป็นแนวทางในการจัดทำแผนการเรียนรู้ แนวปฏิบัติ โดยเน้นสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ผลการดำเนินงาน ครูได้มีวิธีการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย เพื่อนำไปปรับใช้กับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างเหมาะสม
กิจกรรมที่สาม การนิเทศกำกับติดตามและประเมินผล การนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนของเรา ทางโรงเรียนจะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการนิเทศภายใน ซึ่งประกอบไปด้วยผู้บริหารสถานศึกษา ครูผู้สอนหัวหน้าสายชั้น โดยจะแบ่งเป็นสี่ระดับชั้น คือ ระดับชั้นอนุบาล ประถมศึกษาตอนต้น ประถมศึกษาตอนปลาย และก็มัธยมศึกษา การนิเทศ จะมีการนิเทศภาคเรียนละสองครั้ง เพื่อกำกับติดตามพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้มีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้น มีการประเมินนำข้อมูลสารสนเทศ ปัญหาอุปสรรค ข้อเสนอแนะ และแนวปฏิบัติที่ดีที่ได้จากการนิเทศติดตาม มาพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในที่ประชุมของวง พี แอล ซี ของโรงเรียนในลำดับต่อไป สำหรับในช่วงสถานการณ์โควิด ทางโรงเรียนได้จัดให้มีการเรียนการสอนออนไลน์ผ่านซูม ในแต่ละชั้นจะมีห้องแชทที่มีครูประจำชั้น ครูผู้สอนแต่ละวิชา นักเรียน ผู้ปกครอง และผู้บริหารเป็นสมาชิกอยู่ ซึ่งผู้บริหารก็ถือโอกาสเข้าไปนิเทศตามชั้นในโอกาสที่เหมาะสม